ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า Free Guy เป็นเรื่องราวของกาย นายธนาคารที่อาศัยอยู่ในเกมออนไลน์เกมหนึ่ง โดยกายได้ใช้ชีวิตอย่างซ้ำซากไปวันๆตามบทบาทของตัวประกอบในเกม จนวันหนึ่ง กายได้ไปปิ๊งรักกับผู้เล่นสาวสวยคนหนึ่งเข้าอย่างจัง กายจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อจะได้เป็นฮีโร่และเพื่อจะได้ทำความรู้จักกับเธอ แต่เกมที่กายอาศัยอยู่นั้น มันกลับมีความลับอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่ คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ ณ โลกของเกมออนไลน์เกมหนึ่งที่ชื่อว่า Free City เมืองในเกมแห่งนี้ชื่อว่า Free City และในโลกออนไลน์แห่งนี้เหล่าผู้เล่นสามารถทำได้ทุกอย่างที่อยากทำ เป็นได้ทุกอย่างที่อยากเป็น ทำให้เกมนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และข้อแตกต่างระหว่างผู้เล่นกับตัวประกอบในเกม คือผู้เล่นจะสวมแว่นตาที่จะทำให้มีอาวุธที่ทรงพลัง และเก่งเรื่องการต่อสู้ ทำให้ตัวประกอบในเกม มองเหล่าผู้เล่นและเหล่าเกมเมอร์ เหมือนกับฮีโร่ที่จะทำอะไรก็ได้บนโลกแห่งนี้ ซึ่งในเกมออนไลน์นี้มีตัวประกอบตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากาย เขาทำงานเป็นนายธนาคารในเกม และในแต่ละวันกายก็จะทำทุกอย่างซ้ำๆเดิมๆ ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าแล้วคุยกับป่า แวะซื้อกาแฟร้านเดิมแล้วสั่งแบบเดิมๆทุกวัน ธนาคารที่เขาทำงานอยู่ก็จะถูกปล้นทุกวันแบบเดิมๆ ซึ่งสำหรับกายนั้นมันคือเรื่องปกติ เพราะมันจะเป็นแบบนี้ทุกวัน โดยที่กายไม่รู้เลยว่าโลกที่เขาอาศัยอยู่นี้มันคือโลกของเกม แต่กายก็มีเพื่อนรักคนหนึ่งที่เป็นรปภเขาชื่อว่าบัดดี้ หลังจากนั้นหนังได้ตัดภาพมาที่ผู้เล่นสาวสวยคนหนึ่ง โดยใช้ชื่อ user ว่า Molotov Girl ซึ่งเธอกำลังตามหาแผนที่ที่จะไปด่านลับของเกมที่ถูกซ่อนอยู่ ในเวลาต่อมากายก็ได้เจอกับ Molotov Girl เป็นครั้งแรก และมันก็ทำให้กายตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง ซึ่งผู้เล่นที่เล่น user Molotov Girl นั้น นั่นก็คือมิลลี่ ในเช้าวันต่อมาของกาย เขาก็เริ่มคิดว่าทำไม เขาถึงต้องสั่งกาแฟแบบเดิมๆ ทำไมเขาถึงต้องมาทำงานที่ธนาคาร และพูดคำเดิมๆทุกวัน และทำไมธนาคารถึงต้องถูกปล้นแบบเดิมๆทุกวัน กายจึงอยากสวมแว่นตาของผู้เล่นดูบ้าง ว่ามันจะเป็นอย่างไร เขาจึงเข้าไปขอยืมแว่นตาของผู้เล่นรายหนึ่ง แต่แล้วก็เกิดการต่อสู้กันขึ้น แล้วกายก็ทำปืนลั่นใส่ผู้เล่นคนนั้น โดยไม่ได้ตั้งใจ พร้อมกับได้แว่นตาติดมือกายมาด้วย โดยผู้เล่นคนนั้นก็งงว่าทำไมตัวประกอบในเกมถึงทำแบบนี้ได้ หลังจากนั้นกายก็ได้ลองสวมแว่นตาของผู้เล่น แล้วกายก็ได้เห็นว่าเมืองที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันเปลี่ยนไป บางสิ่งบางอย่างต้องใส่แว่นตาถึงจะมองเห็น และถึงจะจับต้องได้ กายจึงได้รู้ว่าสิ่งที่ทำให้เหล่าฮีโร่มีพลังนั้น นั่นก็คือแว่นตาอันนี้นี่เอง ซึ่งสำหรับตัวประกอบอย่างกายนั้น ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน และเมื่อกายแตะไปที่กล่องพยาบาล ก็ทำให้กายกลับมีพลังเต็มร้อย และกลับมาฟิตเหมือนใหม่อีกครั้ง และเมื่อกายแตะไปที่เงิน เงินเหล่านั้นก็เข้ามาในบัญชีของเขา กายจึงรู้สึกและสนุกกับการได้เป็นฮีโร่เป็นอย่างมาก หลังจากนั้น Game Master ก็เห็นสิ่งผิดปกติเมื่อตัวประกอบในเกมอย่างกาย ได้แย่งเอาแว่นตาของผู้เล่นไป โดย Game Master ที่ใส่แว่น เขาชื่อว่าคี ส่วนอีกคนชื่อว่าเมาเซอร์ เมาเซอร์ก็พูดกับคีว่าตัวประกอบในเกมจะทำแบบนั้นได้ยังไง มันอาจจะเป็น skin ตัวประกอบที่ผู้เล่นเอามาใส่ ทำไมนายไม่แบน user นี้ซะ คีก็ตอบว่าเขาทำแล้วแต่แบนไม่ได้ เพราะแกะรอยไม่เจอ พวกเขาจึงคิดว่าคงเป็นแฮกเกอร์ที่ฝีมือไม่ธรรมดา แฮกเข้ามาก่อกวนในเกม หลังจากนั้นคีกับเมาเซอร์จึงเข้ามาในเกม เพื่อจะมาตามจับกาย เพราะพวกเขาคิดว่ากายคือแฮกเกอร์ที่แฮกเข้ามาในเกมเพื่อก่อกวน เมาเซอร์จึงบอกให้กายถอด skin ตัวประกอบเกมออก กายจึงตอบว่าเขาถอดไม่ได้ เพราะนี่คือตัวของเขา และกายก็ไม่เข้าใจว่าถอด skin คืออะไร หลังจากนั้นกายก็ได้วิ่งหนีคีกับเมาเซอร์ แต่สุดท้ายคีกับเมาเซอร์ก็จัดการกายได้สำเร็จ โดยพวกเขาคิดว่ากายคงตายแล้ว และแฮกเกอร์ก็คงโดนดีดออกจากเกมไปแล้ว ตัดภาพมาที่โลกความจริง มิลลี่ได้มาหาคี ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาเป็นเพื่อนกัน และพวกเขาก็เป็นคนที่คิดค้นและสร้างเกม Free City ขึ้นมา แต่ถูกแอนทอนขโมยโค้ดเกมไป แล้วแอนทอนก็สร้างฉากเกมใหม่ ทับฉากเก่าของ Free City แต่ยังคงใช้ระบบเกมและโค้ดเกมอันเดิมของคีและมิลลี่ที่สร้างขึ้น ซึ่งแอนทอนโกงพวกเขาไปโดยไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์ และที่มิลลี่มาหาคีในวันนี้ เพราะเธอรู้แล้วว่าหลักฐานทั้งหมดที่จะจัดการแอนทอนได้ ถูกเก็บไว้ในบ้านหลังหนึ่งในเกม ซึ่งมันถูกรักษาความปลอดภัยด้วยรปภในเกม เธอแค่ต้องการให้คีช่วยเปิดทางให้เธอหน่อย เพราะหลักฐานในการทวงสิทธิ์การเป็นเจ้าของเกมนี้ถูกเก็บไว้ที่นี่ ซึ่งคียังคงทำงานเป็น Game Master ให้กับแอนทอนอยู่ แต่คีก็ปฏิเสธที่จะช่วย ตัดภาพมาที่เกม Free City Molotov Girl หรือมิลลี่จึงต้องบุกมาที่บ้านที่เก็บหลักฐานเพียงคนเดียว เพราะคีไม่ยอมช่วย ในขณะที่มิลลี่กำลังสังเกตการณ์กายก็โผล่เข้ามา และแผนของมิลลี่ก็แตก มิลลี่จึงพากายกลับมาที่ฐานของเธอ ซึ่งเธอก็คิดว่ากายคือผู้เล่นเหมือนคนอื่นๆในเกมที่ใส่ skin ตัวประกอบ มิลลี่จึงโชว์เลเวลของเธอ ซึ่งเลเวลของเธอก็สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ส่วนของกายอยู่ที่เลเวลหนึ่ง กายจึงถามมิลลี่ว่าแล้วจะต้องเก็บเลเวลยังไง มิลลี่จึงตอบว่าไปปล้นธนาคาร ไปต่อยหน้าคน หรือทำภารกิจต่างๆ กายจึงพูดขึ้นว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้น เขาไม่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์ มิลลี่จึงพูดว่านายไปเก็บเลเวลด้วยการทำความดีเหมือนฮีโร่ก็ได้นะ เก็บเลเวลให้ถึงร้อยแล้วค่อยมาคุยกับเธอ หลังจากนั้นกายก็เริ่มทำความดี ช่วยเหลือผู้คน ปราบโจรปล้นธนาคาร วันเวลาผ่านไปการเก็บเลเวลของกายก็เป็นกระแสขึ้นมา ทั้งนักข่าวเหล่ายูทูบเบอร์และนัก cast เกม ก็ต่างพากันพูดถึง และให้ความสนใจเป็นวงกว้าง และสงสัยว่า user ผู้เล่นตัวนี้เป็นใคร เพราะไม่มีชื่อ user พวกเขาจึงเรียกกายว่า หนุ่มเสื้อฟ้า ซึ่งการเก็บเลเวลแบบเป็นคนดีอย่างกายนั้น เก็บเลเวลได้เร็วจนทุกคนให้ความสนใจ ส่วนมิลลี่ก็ได้บุกไปในบ้านที่เก็บหลักฐานหลังนั้นอีกครั้ง โดยเธอได้ขอร้องและขอความช่วยเหลือจากคีอีกครั้งเช่นเดิม จนในที่สุดคีก็ใจอ่อนและยอมช่วยเหลือ และในขณะที่มิลลี่กำลังจะเอาหลักฐานมาได้รปภก็เข้ามาพอดี และเกิดการยิงปะทะกันขึ้น และด้วยรปภที่มีจำนวนมากทำให้มิลลี่ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก แต่ในจังหวะนั้นกายก็บุกเข้ามาช่วยมิลลี่ไว้ทันเวลาพอดี แต่หลักฐานที่มิลลี่ต้องการก็ไม่ได้เอาออกมาด้วย ตัดภาพมาที่โลกความจริง แอนทอนเจ้าของเกม Free City คนปัจจุบัน ได้เข้ามาคุยกับคีว่า ให้คีรีบทำ Free City ภาคสองให้เสร็จโดยเร็ว เพราะแฟนๆกำลังรอคอย ส่วนมิลลี่กับกาย เธอก็ประหลาดใจมากที่เลเวลของกายนั้นถึงร้อยเร็วกว่าปกติ เธอจึงคิดว่ากายคงเป็นแฮกเกอร์ ซึ่งกายก็ไม่เข้าใจความหมายที่มิลลี่พูด หลังจากนั้นกายก็ชวนมิลลี่ไปเดินเล่น แล้วจู่ๆกายก็ขอจูบกับมิลลี่ และกายก็ได้สารภาพรักกับมิลลี่ ส่วนคีจากการที่เขาได้ตรวจสอบฐานข้อมูล คีก็ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วกายก็คือตัวประกอบในเกมเท่านั้น คีจึงรีบนำเรื่องนี้มาบอกกับมิลลี่ โดยคีบอกว่า หนุ่มเสื้อฟ้าคนนั้นมันไม่ใช่ผู้เล่น แต่มันคือตัวประกอบในเกม มันคือ เอ ไอ ที่มันคิดว่าตัวมันเองมีชีวิตจริงๆ และมันคือปัญญาประดิษฐ์ตัวแรกของโลกที่มีชีวิต หลังจากนั้น คีก็คิดได้ว่าแอนทอนกำลังจะปล่อยเกม Free City ภาคสอง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น Free City ภาคหนึ่งก็จะถูกลบ และหนุ่มเสื้อฟ้าก็จะหายไปด้วย และในตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง ที่เกม Free City ภาคสองจะถูกอัปโหลด หลังจากนั้นมิลลี่จึงรีบนำเรื่องราวทั้งหมดมาบอกกาย โดยเธอได้บอกกับกายว่าโลกที่กายอาศัยอยู่ตอนนี้มันคือเกมออนไลน์ กายคือตัวประกอบในเกม และในอีกสองวัน เกมนี้ก็จะถูกปิด และกายก็จะหายไปตลอดกาล เมื่อกายได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับช็อกจนทำอะไรไม่ถูก เพราะสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดว่าที่นี่คือโลกของเขา แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นแค่เกม และเขาก็เป็นเพียงตัวประกอบในเกมที่ไม่มีชีวิตจริงๆ หลังจากนั้นกายก็ได้ไปหาบัดดี้เพื่อนรักของเขา แล้วบัดดี้ก็ทำให้กายคิดได้ว่า นายมีฉัน ฉันมีนาย ถึงมันจะไม่มีตัวตน แต่ช่วงเวลานี้มันคือเรื่องจริง หลังจากที่กายรู้สึกดีกับทุกอย่างแล้ว กายก็ได้พาบัดดี้ไปที่บ้านที่เก็บหลักฐานหลังนั้น และกายกับบัดดี้ก็เข้ามาในบ้านได้อย่างง่ายดาย เพราะบัดดี้รู้จักกับรปภทุกคนในเกมนี้ ทำให้กายได้หลักฐานมาอย่างง่ายดายเช่นกัน แล้วกายก็นำหลักฐานนั้นไปให้กับมิลลี่ ส่วนเหล่านักแคสเกมและเหล่ายูทูบเบอร์ก็ยังคงพูดถึงกายหรือหนุ่มเสื้อฟ้าอย่างต่อเนื่อง เพราะกายทำความดีช่วยเหลือผู้คนเหมือนเหล่าฮีโร่ แต่สำหรับแอนทอน การเล่นเกมเป็นคนดีของหนุ่มเสื้อฟ้า มันทำให้เกมดูไม่ดีและไม่น่าเล่น แอนทอนจึงสั่งให้ game master จัดการหนุ่มเสื้อฟ้า แต่คีก็พูดขึ้นว่าจัดการไม่ได้หรอก เพราะหนุ่มเสื้อฟ้าไม่ใช่ผู้เล่น แต่มันคือตัวประกอบในเกมที่เป็น เอ ไอ มีชีวิต แอนทอนจึงสั่งให้ reboot ระบบใหม่ทั้งหมด เพื่อจะได้จัดการไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าให้สำเร็จ ซึ่งในจังหวะนั้น กายและมิลลี่กำลังดูหลักฐานที่เป็นวิดีโอฐานลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเกม มันคือฉากที่แท้จริงของเกม Free City ก่อนที่จะถูกแอนทอนเอาไปเปลี่ยนฉากใหม่ แล้วกายก็พูดขึ้นว่าเขาเคยเห็นที่นี่ แต่แล้วการ reboot ก็เริ่มต้นขึ้น ทำให้ทุกอย่างในเกมหยุดนิ่งแล้วออฟไลน์ หลังจากนั้น Free City ก็กลับมาออนไลน์อีกครั้ง มิลลี่ก็รีบไปตามหากายทันที เพราะวิดีโอหลักฐานนั้นถูกทำลายไปแล้วตอน reboot ระบบ และหลักฐานเดียวที่มิลลี่มีอยู่ตอนนี้ก็คือกาย เพราะกายรู้ว่าฉากนี้อยู่ที่ไหน แต่กายกลับจำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งมิลลี่ คีก็ได้บอกกับมิลลี่ว่าการ reboot ระบบทำให้ความทรงจำของกายถูกลบไปด้วย แต่การ reboot มันไม่สามารถลบโค้ดของ เอ ไอ ตัวนั้นได้ สิ่งเดียวที่จะลบได้คือต้องทำลายเซิร์ฟเวอร์ นั่นก็หมายความว่าความทรงจำของเขายังคงอยู่ และเธอเป็นคนทำให้มันมีชีวิต หลังจากนั้นมิลลี่ก็กลับมาหากายอีกครั้ง แล้วมิลลี่ก็จูบกับกาย และการจูบในครั้งนี้ก็ทำให้ความทรงจำของกายกลับมา หลังจากนั้นกายก็พามิลลี่ไปดูฉากเกมที่ถูกซ่อนเอาไว้ แล้วมิลลี่ก็ได้รู้ว่าฉากของเกม Free City ที่แท้จริง ถูกซ่อนอยู่ที่ขอบฟ้าทางใต้ของเกมนั่นเอง ในเวลาต่อมา กายก็ได้เรียกตัวประกอบทุกตัวในเกมมาวางแผน ปรับเปลี่ยนและแก้ไข ให้ทุกคนเป็นอิสระทำอะไรก็ได้ที่อยากทำและไม่ต้องเป็นตัวประกอบอีกต่อไป หลังจากนั้นเหล่าตัวประกอบในเกม Free City ก็หยุดงานประท้วง ทำให้ทั้งเมือง Free City ไม่มีตัวประกอบแม้แต่ตัวเดียว เหล่ายูทูบเบอร์และนักแคสเกมก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น เมื่อพวกเขารู้ว่าหนุ่มเสื้อฟ้านั้นคือ เอ ไอ ที่มีชีวิต ส่วนมิลลี่กับกายในตอนนี้ พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังทะเลทางใต้ เพื่อไปยังฉากเกมที่แท้จริงของเกมนี้ และเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเกม Free City ไม่ได้เป็นของแอนทอน ส่วนแอนทอนก็ได้สั่งให้เมาเซอร์จัดการมิลลี่และกายโดยการปิดระบบการคืนชีพ ซึ่งถ้าตัวละครไหนตายก็จะไม่สามารถคืนชีพได้อีก แม้กระทั่งเหล่าเกมเมอร์ทุก user แต่มิลลี่กับกายก็รอดมาได้ด้วยการช่วยเหลือของคี เมื่อมิลลี่กับกายมาถึงทะเลทางใต้ คีก็ได้เปิดสะพานที่จะข้ามไปยังฉากเกมที่แท้จริงที่ถูกซ่อน หลังจากนั้นไม่นาน แอนทอนก็จับได้ว่าคีคือคนที่คอยช่วยเหลือมิลลี่ แอนทอนจึงไล่คีออก แล้วแอนทอนก็สั่งให้เมาเซอร์ปิดบัญชีผู้เล่นทั้งหมด ทำให้มิลลี่ในเกมถูกตัดออกจากระบบ รวมถึงทุกคนบนโลกที่เล่นเกมนี้ก็ถูกตัดออกจากระบบทั้งหมด ตอนนี้จึงเหลือแต่เพียงกายที่ยังคงอยู่ในเกม แต่ในระหว่างที่คีถูกไล่ออก เขาก็ได้สตรีมมิ่งเกม Free City ต่อ ทำให้ทุกคนบนโลกจะได้เห็นว่ากายจะทำอะไรต่อไป แล้วแอนทอนก็ได้ปล่อยนักฆ่าที่ชื่อว่าดุดไปจัดการกับกาย แต่ในจังหวะต่อสู้แว่นตาของกายก็หลุดกระเด็นหายไป กายจึงโดนดุดจัดการจนเละเทะ และแล้วกายก็เห็นแว่นตาตกอยู่ตรงหน้า กายจึงรีบคว้ามาใส่ แล้วการต่อสู้สุดมันก็เริ่มต้นขึ้น
What the shit?
แต่หลังจากนั้นกายก็พลาดท่าถูกดุดจับได้ แล้วแว่นตาของกายก็กระเด็นหายอีกครั้ง แต่ในจังหวะนั้นบัดดี้ก็ไม่เห็นพอดี และเห็นว่าแว่นตาของกายตกอยู่ บัดดี้จึงหยิบแว่นตาโยนไปให้กาย เมื่อกายรับแว่นตามา กายก็สวมแว่นตาให้กับดุด และเมื่อดุดเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า เขาก็ตกใจ เพราะมันเต็มไปด้วยภาพที่แปลกตา และตื่นตาตื่นใจสำหรับดุดมาก หลังจากนั้นกายและบัดดี้ก็วิ่งไปยังสะพานข้ามทะเล ส่วนที่โลกความจริง เมื่อแอนทอนหมดหนทางที่จะจัดการกับกาย แอนทอนจึงไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ และพังเซิร์ฟเวอร์ทิ้งไปทีละตัวทีละตัว เพื่อจัดการกับกาย แล้วเมาเซอร์ก็ได้รู้ความจริงจากปากแอนทอนว่า แท้จริงแล้วเกม Free City เป็นเกมของมิลลี่กับคี ซึ่งก่อนหน้านี้เมาเซอร์ไม่รู้เรื่องนี้เลย เมื่อเซิร์ฟเวอร์ถูกทำลาย เมือง Free City และตัวประกอบในเกมก็เริ่มหายไป พร้อมกับบัดดี้และสะพานที่ค่อยๆเริ่มหายไปเช่นกัน แต่กายก็ออกวิ่งต่อไป จนกลายไปถึงฉากเกมที่แท้จริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ แล้วกายก็ได้เห็นกับฉากที่แท้จริงของเกม Free City ไปพร้อมๆกับผู้ชมทั่วโลกที่กำลังรับชมผ่านสตรีมมิ่งอยู่ตอนนี้ ทำให้ทุกคนบนโลกที่เล่นเกม Free City ได้รู้ว่าแอนทอนโกงเกมของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ส่วนมิลลี่ก็ได้เข้ามาคุยกับแอนทอนว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวสุดท้ายนี้เธอขอเก็บไว้ได้ไหม และกับการที่แอนทอนมีสิทธิ์ในเกม Free City ภาค สอง และ สาม พร้อมกับกำไรที่จะได้ แอนทอนจึงยอมยกเซิร์ฟเวอร์ตัวสุดท้ายของเกม Free City ให้กับมิลลี่ และหลังจากนั้นเกม Free City ภาค สอง ของแอนทอนก็ถูกปล่อยออกมา แต่ปรากฏว่ายอดขายของเกม Free City ภาค สอง กลับลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากระบบเกมค่อนข้างมีปัญหา และระบบการ lag ของเกม แอนทอนจึงตกเป็นเป้าโจมตีของเหล่านัก cast เกมและเหล่ายูทูบเบอร์ ส่วนมิลลี่ คี และเมาเซอร์ พวกเขาก็ได้จัดการแก้ไขจากเกม Free City มาเป็นเกม Free Life เกมในแบบที่พวกเขาอยากให้เป็น หลังจากนั้นมิลลี่ก็ได้มาหากายเพื่อจะบอกว่าความรักระหว่างเธอกับกายนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอเป็นคนสร้างโลกนี้ขึ้นมา แต่เธอใช้ชีวิตในนี้ไม่ได้ กายก็ได้พูดว่าเขาเป็นเพียงคนส่งจดหมายรัก แต่คนที่เขียนจดหมายคือคนที่อยู่ข้างนอก มิลลี่จึงรู้ทันทีว่าคีแอบชอบเธอ แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าแอบชอบกันมานานแล้ว ตัดภาพมาที่กาย ขณะที่กายกำลังคุยกับดุด กายก็ได้เจอกับบัดดี้เพื่อนรักของเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วทั้งสองก็กอดคอกันไปคุยกันไปอย่างมีความสุข แล้วหนังก็จบครับ ก่อนจากกันไปคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆอยากให้เกมในอนาคตข้างหน้าเป็นอย่างไร ถ้าชอบคลิปนี้ของผมนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ